ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับอยู่กับเกม HoN นะผมกับฮีโร่แพนด้านะฮะผู้เล่นก็คือตั้น5678คือผมขออธิบายก่อนเดี๋ยวแม่งโดนทัวร์ <laughs> คือมีคนส่ง replay หรือว่าการเล่นของ5678เนี่ยมาให้ผมเยอะมากแล้วในเซิร์ฟ Garena แล้วแต่ผมไม่เคยลงสักคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนลงไปคลิปเดียวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวอธิบายก่อนนะก็ดูไปเพราะว่าถ้าเรา ใช้ชื่อเขาแบบเนี้ย5678เล่นนะก็เหมือน เอาชื่อเสียงเขามาใช้อะไรเงี้ยผมไม่รู้จักในตอนนั้นอ่ะคือไม่ใช่รู้จักไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวผมก็ไม่กล้าขอผมก็แบบไม่ลงเลยนะครับแล้ว ที่ผ่านมานะครับไอพอเซิร์ฟ Garena ปิดแล้วเพื่อนผมเนี่ย รู้จักกับเขาเล่นเกมด้วยกันเนี่ยผมก็เลย ให้เขาให้เพื่อนผมไปถามนะครับเห็นเขากลับมา stream ใน stream HoN แล้วในค่ายแดงก็พิมพ์ไปเลย5678ก็จะเจอนะครับผมให้เพื่อนผมไปลองถามให้บอกว่า ขอเอา replay มาลงได้ไหมอะไรเงี้ยแบบต้องทำไงเสียอะไรหรือเปล่าเขาบอกอ๋อตามสบายเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วน รายได้จากยอดวิวส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปแบบ Super Thanks ให้ในช่องเขาละกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราพลาดแบบ5.8อะไรเงี้ยก็เหมือนใช้ชื่อเขาแหละ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามาลงบ่อยนะเพราะว่า replay ที่คนส่งมาแม่งก็ทำไม่ทันอยู่แล้วแล้วก็ส่วนมากเขาเล่นแต่ NM ซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยัง stream เลยนะประมาณนี้ครับอาจจะแบบนานๆลงที่เดือนละครั้งอะไรประมาณนี้หรือแล้วแต่นะครับ นี่ครับก็เป็น5.8เล่นประมาณนี้นะครับอธิบายให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวมันต้องมีแบบว่าไอ้โจ๊กมึงไปดูดคลิปเขามาอีกแล้วใช่ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้โอเค มาอุ้ย เดโวดึงช่วย ตะแดงตะแดงเซอร์เสียบมาครับ แล้วโอ้ยโอ้ยแพนด้าโดดหนีมาก่อน รอดไหมเอ่ยครับ รอดไหมรอด รอดไหมรอดรอดรอดไหมรอดจุกลงมาโอ้โหไม่รอดจริงครับดักทุกทางเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับส่วน replay ก็เหมือนเดิมส่งที่รูปโปรไฟล์นะครับ มาดูฮีโร่มาดีกว่าครับฝ่ายเราก็มีโคนอสนะครับเพกไรเดอร์แพนด้าเบอร์เซอร์เกอร์อิเล็กทริกตรงข้ามมีเดโวมิเซอร์เลวานอร์วิสเลนะครับแล้วก็ไอ้ต้นไม้นี่นะฮะ มาเราเกิดแป๊บหนึ่งครับ20วิ ตอนนี้สกอร์ก็เสียเปรียบอยู่นะครับ20-14ส่วนแบบฝีมือการเล่นทุกคนไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยของจริงคนนี้ มา
One of your crypts is under attack.
จะไหวไหมครับตอนนี้ มาแล้ว สิ่งแรกออกเป็น PK นะครับกับสนับมือนะครับ Let's go ดูสกอร์ตอนนี้บ้างนี่ค่ะโอ้เบอร์เซอร์เกอร์เรา kill ไป5แต่ว่าตายไป6ไอตัวต้นไม้นี่ kill 7ได้กระถาฟ้าแล้วโอ้โห แข็งแข็งแข็งโป๊ก ได้กระถาฟ้าเดี๋ยวได้ชาร์จเลือดมันเยอะนะครับ มาตอนนี้ทุกอย่างพร้อมพีคง PK
I earn my place. Big guy coming through. I earn my place. Panda on the move.
หวาน
I earn.
ตรงนี้มีวอร์ดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มี
For great justice.
ไงวิสเล่ วิสเล่ออกอะไรครับวิสเล่ออกกระทาฟ้าก่อนเลยนะครับบิงก็ยังไม่ขึ้น จะเล่นทาฟ้าเลย ก็ซื้อวานฟ้ามาแก้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงกลางไม่มีมีตรงนี้ วานฟ้าไม่โดนนะไม่ถึง มาอีกอันหนึ่งครับตรงนี้ครับก็ไม่มีปักเช่นกันนะครับ ไม่เป็นไรมาอาวิสเลดีกว่าอาวิสเล แล้วยังไงครับบิงมาสตัน ทุบเลยแล้วเลวานอร์โอ้โหเลวานอร์ลงมาเซอร์ลงมาอีกโอ้โหเต็มสโตครับโอ้โหดูดี เคียซ้อนไวมากแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวลง5ตัวเลย โอเคครับเดี๋ยวเราเกิดแป๊บหนึ่ง มาเกิดมาแล้ว ตอนนี้ก็ QC ตาย4นะครับผม
Panda on the move. Be scared. Watch how I master move.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
มาเอาบนแล้ว ข้างล่างว่าไงเบอร์สเกอร์เบอร์สเกอร์กดเห็ดมา ไม่เอาครับมานะแพนด้า หาเหยื่อหน่อย มีลูมินบล็อกอยู่ครับอีก20กว่าวิ ฟาร์มไปก่อนละกันแล้วข้างบนมีประเด็นนะครับคนออสไลด์มาโดมตีเซอร์อยู่ครับมาดูแพนด้าดีกว่า <laughs> กดลูมินบล็อกครับมาวิเซ เมื่อกี้ไม่ได้เอามา รอบนี้ได้ไหมครับงัดมาครับสตัน วิเลเฮกคันอีกเลมอนอมาอีกแล้วโอ้โหเตะสวยแล้วอันติมาพอดีเตะไปก่อนครับแล้วทุบครับกดเบอร์สปาย เรียบร้อยปล่อยเมาส์ไอ้หนุ่ม วิ่งหลบโอ้สุดยอดวิ่งหลบ skill หนึ่งก่อนนะครับรู้ว่าเลมอนอปา skill สวนมาตันเราแน่ เป็นไง ต้องงี้ใช่ไหม โอ้โหเขาเรียกว่าอ่านเกมขาด โอ้ regen สวยพอดี สิ่งที่ต้องการ
For their homeland.
Regeneration.
มาเคลียร์คลิปล่างครับผม ตึงๆอยู่นะตอนนี้ตามอยู่เสียเปรียบเล็กน้อย เซอร์มันลง ซ้อนตรงไหนก็ได้ไง ulti มันนะเวลาเราทุบใครเนี่ยสมมติอยู่1-1เนี่ย แม่งลงมาช่วยแน่นอนนะฮะ เอาเป็นตัวทอง โอ้โหกดเหตุมา <laughs> รอดนะบิงมาได้อยู่ บิงหลบมาได้อยู่ว่าไงเบอร์เซเกอร์ มาแล้วเดมานอเปิดตัวทองงัดมาซัน แล้วไปเตะโอเคเพื่อนได้คิวครับอันติเด้งสวยอยู่แล้วยังไงเตะสวนโอเคโอ้โหเพื่อนได้หมดเลยโอ้ไม่ได้สัวว่ะ ไม่เป็นไร บิงมาครับงัด โอ้โหเจออันติหนืดรอดไหมเนี่ยโดนหนีเข้าป่าแล้วโดนสตันอยู่รอดไหมโอ้โหแล้วเซอร์แทงออกมาครับ แม่งานนี้ไม่ง่ายครับเกมนี้ มาเกิดมาแล้ว โอ้โหเลมอนอเก็บ2ครับงานนี้ ตึงตรึง ไอ้คนเอาอะไรครับมงกุฎสายฟ้า
Justice, be scared. Watch how our master moves. Panda on the move. For great justice.
โอ้ยนี่ได้ม่วงให้เพื่อนแล้วอะของโคตรไวเลยอะ คิวไปก้าเลยครับโอ้โหรถเกาะกันเวท กระถาม่วงโอ้โห นี่มันดีมันให้เพื่อนนะ พ่อเป็นของตัวเองออกหาเธอขึ้นมาเลือดทะลุ 3-4 พันมาแล้ว วิเซ่ครับกระถาฟ้าแล้วนะฮะ ให้กระถาฟ้าใครอะให้เซอร์ครับให้เซอร์ เซอร์ก็ตีไกลขึ้นแล้ว กดเห็นมาครับแต่ว่าโอ้โหเดินคู่ครับ แม่เอาใครดี เดินมาวอร์ด ตรงกลาง ตะเด้งตะเด้งโอ้โหตายหมดโอ้โหเก็บ2เก็บ3มา โอ้ยเพื่อนตายหมดแล้วครับแพนด้า งัดวิเซมาซันตีโอเคสวยเก็บไป1อันตีตอนนี้ยังมีครับแล้ว เตะไปก่อนนะครับยังไม่ทุบนี่ครับหันกลับไปทุบเซอร์ดีกว่าเปิดตัวทองอยู่แล้วเตะโอเค ได้2ครับแล้วบิงมางัดซันเอ้ยเลวานอ เลวานอไงเลวานอมาดิทีเดียวเก็บ4โอ้โห เกือบไปครับได้เสียว มาแล้วมาแล้ว ลุนเฮด มี 3,700 ครับเมื่อกี้ได้มา4ตัว รวยเลย โอ้สกอร์รวมว่า โอ้โหตาม <laughs> กี่ตัวนะ3 2 24ตามอยู่8บรรดา10เซอร์11ไปแล้วนะครับเซอร์ โคนอ203นะครับ
เฉย
ฟาร์ไมนอตโอ้โหแมงวอด มาออกอะไรครับ 3,900 ตอนนี้มี PK โลทองสนามมือ ยังไม่ออกครับเก็บตังค์ไว้ก่อน
For their homeland. Now, you will be the
วิเลมาอุ้ยตันคนอสไลด์มาตี แล้วไงครับโอ้โหวิเล ยิงสวนนะครับแพนด้ามา เตะสวนโอเคสวยครับเก็บวิเลไปได้แล้วเดโวว่าไงเปิดตัวทองอยู่เก็บ2แล้วยังไงเซอร์สตาร์ทไปทุบไม่ทุบไม่ทุบครับถอยก่อนนะครับผม ถอยมาเอเล็กทริกว่าไง เอ้ยบิงหลบมาเซอร์สไลด์ งัดเข้ามา อิเล็กทริกจับให้ครับ ไอ้นี่อ้วกใส่หน้าอยู่สตาร์ทอีกทีหนึ่งแล้วเตะทุบไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผม โอ้โหไอ้นี่แข็งโป๊ก งัดขึ้นมาอีกที เบอร์เซอร์เกอร์เอาไปเพื่อน <laughs> โอ้แข็งว่ะ 3-1ครับ 3-1เอ้ย เยทิกสโลให้ครับงัดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เตะเข้าไปแพนด้าได้คิว
Big guy coming through. Be scared. Panda on the move.
เอาเป็นโนเรียกเป็นโนโซนนะครับ กัน เด โวกัน วิเลกันเฮกได้แต่ว่ามันก็มีปลดอยู่ดีแต่ก็ดีกว่าไม่มี
Panda on the move. Big guy coming through.
ดันบนไหมครับ
Watch how our master moves.
เพื่อนให้กระทาฟ้าเรามาแล้ว
Big guy coming through.
กระทาฟ้าก็เตะได้5ทีนะครับแล้ว สมมติว่าถ้าเรามีคริเวลา skill หนึ่งแม่งก็ติดคริเตะติดคริอะไรประมาณนี้
Panda style.
แล้วทุกอย่างมีพร้อมครับไปไหนครับเซอร์ งัดเข้ามาครับทุบเลยงัดมากดตัวทองทุบเลยครับ เรวานอว่าไงแล้วเตะไปก่อน ยังไงนอมาดีนอ อุ๊ย นอลงมาตันแล้วงัดมาซันอีกทีหนึ่ง โคนอสไลด์มาโอเคโดมสวยอยู่โดน3เตะเข้าไปครับโอ้โหเพื่อนอันตี้เด้ง สวยงามจังหวะนี้ เดโวบิงมากัดโคนอแล้วตาย เดี๋ยวรอหนึ่งรอสกิล งัดเดโวมาสตันโดนคู่แล้วหันไปเตะ2ไปไหน แล้วบิงมาดักหน้าครับ งัดเข้ามา เตะ เอ้ยตายเอ้ยเล่นละ80โอแล้ววาร์ปกลับก่อน แม่เกือบแตกเก็บไปอีก4กดใช้เพื่อโจมตีกายภาพ1ครั้งพร้อมสร้างความเสียหาย 45% จากพลังโจมตีทั้งหมด ของเราแก่ศัตรูด้านหน้า ตัวเราและเป้าหมายจะถูกผลักไปข้างหน้า100หน่วย ต้นไม้ระหว่างนั้นจะถูกทำลายนะครับ ชาร์จจะรีทุก 2.5 วิสะสมได้5ชาร์จนะครับเตะ5ทีออกไปเป็นขี้เลย ไอ้นี่มันแข็งไง ไอเดโวกับไอตัวต้นไม้เนี่ย แข็งแข็งอะแข็งอะ เจอครีเข้าไป โอ้ยเดโวจะ 2,000 เองมีเยอะเท่าไหร่ เห็นไหมเตะมันติดคีเห็นไหม600 600อ่ะปล่อยตัวทองตันคู่ครับแล้วเตะ <laughs> โอ้โห เตะโคตรแรงครับพอมีคีแล้วทุบไปเลยครับ ไปไหนเซอร์ เอ้ย มางัดขึ้นมาครับตีแล้วเตะโอ้ยเก็บ3แล้วอิ่มกันที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ สกอร์กลับมาน้ำ1ตัวละอิ่มไปแล้ว ออกเป็นคีเวล4มางัดมาก่อนโอ้โหสะท้อน บิงมาสตาร์ทวิเลยครับตี1ทีแล้วก็เตะเรียบร้อย โอ้ไปไหนไปไหนดูดีดูเดียว <laughs> เจอคลีเข้าไปจุกๆอยู่เหมือนกัน รอครับรองัดมาครับเตะ คีไป749คีเวล4เพิ่งมาส่งตอนนี้เวล2อยู่ แต่ข้าวบวชเพิ่งยอมแพ้นะครับโอ้โหเอาครับแล้วยังไงเลยมานอตันโดนครับโอ้โหชุดเดียวคีเป็นพันพอเวล4ที่หายแล้วครับเจอเดโวดึงแล้วงัดสู้เลยโคนอสโดมเอ้า โคนอสโอ้โห ไอ้นอต ตายฮะ <laughs> โดนตดตาย ยังไงฮะ ได้ไหม ตาแดงตาแดงมาแล้วตาแดงตาแดงโอ้โห ฝ่ายเราตาย5นะครับ เรียบร้อย <laughs> เคลียร์รอเกิดแป๊บหนึ่งนาทีหนึ่ง มา กลับมาแล้วครับตอนนี้สกอร์ห่างกัน1 kill 1ตัวเท่านั้นเองอ้าวเจอปิดทาง เดโวมากัดดีครับ โอ้โหวิเลเฮกอีก ยิงเลยวิเลป้าบนั่นไงหมด skill แล้ว <laughs> มันใช้ไป3 ulti แล้วอ่ะโอ้ยเด้งอยู่ติดๆโอ้โหไอ้เหี้ยจะสะท้อนตายดูดิมาแต่ตายแล้ว1ตัว โอ้มันเด้งครับมันอยู่ติดกันน่ะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตายอ่ะ skill ถึงจะหายอ่ะไม่งั้นก็เด้งอยู่งั้นแหละ โอ้โหไอ้เหี้ย skill เด้งเด้งแม่งไม่น่าโดนความสามารถของสะท้อนนะเนี่ย กดเขียวโอ้โหเจอเขียววะ กดตัวทองครับเขียวเหรอเพื่อนเขียวเขียวใช่ไหมเตะ3ทีครับคว่ำ เบอร์เซอร์เกอร์เอาเรื่องอยู่ครับเก็บไป2
I am a fighter. Bamboozle. Big guy coming through. Try my panda style. For their homeland.
เราลอกอะไรครับแยกล่างครับมุกุไฟฟ้าแยกล่าง
For great justice.
มาเอาคลอง
I'll put my weight through. Big guy coming through.
ลูนวอล์ก
Alas, Kongor has joined the restless dead.
มาเก็บวอล์กไปครับ เผื่อเจอเหยื่อสักหนึ่งคน
Panda on the move.
มาตอนนี้ทุกอย่างพร้อมครับมาตัวทองพร้อมใช้งาน แล้วนี่เอาเลวานอร์เลยครับงัดมาซัน แล้วเตะเข้าไปหนึ่งชุดโอ้โหโซโล่ไปนิ่มๆมาตอนหลังเลวานอร์ พอมีคริมีกระทาฟ้านี่เตะชุดเดียวตายเลยวะ มามี 4,600 แล้ว ออกอะไรต่อดี
Big guy coming through.
บิเลอ๋อเขียวอ่ะบิเลไม่มีบลิง
Their homeland.
ทาฟ้าแล้วเขียวเลย
Now, you will be the endangered one.
โอ้ออกรีสกิลมา
Panda on the move. For their homeland.
มาชิ้นสุดท้ายเป็นรี skill นะครับ ตอนนี้ของก็ full แล้วนะครับเป็นคี PK นูตัวทอง แล้วก็รี skill เตะ10ทีอ่ะ <laughs> skill 1 5ที รีก็จัดไปอีก5ไปดิ
Big guy coming through. He's scared.
ว้าไปไหนครับว้าไปช่วยบนครับ แล้วยังไงเบอร์เซอร์เกอร์เจอโอ้โหเดโวกัดแม่งโคตรยาวโคนอสว่าไงโอ้โหเบอร์เซอร์เกอร์เอาเรื่องอยู่ เบอร์เซอร์เกอร์เก็บ2ครับโคนอสตัวทองมาสไลด์ตีวิเลโอ้ย
Has been destroyed.
เหลือเดโวตัวเดียว โคนอส
A Legion haunted mansion
ตีสู้เลยครับโคนอสนอสว่าไง นอสโอ้โหแล้วตายก่อน
has been destroyed.
โอ้ยแม่งสู้กัน2คนมันเก็บไป4ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เนี่ยได้มาแหลกล่างเนี่ย วิเลซูเกอร์นะ ตาเล่นมาแล้วงัดมาโอ้โหเจอเฮก กดเขียวแม่งเฮกทันอีก มาครับเปิดตัวทองโอ้โหโดนเนโวกัดนูทุกปลดไปแล้ว มาเตะ ไปไหนเดโว ทุบเลยละกันเอ้ยเอ้ยกับป้อมโดนตีตาย
Only ghosts
นะพวกรี skill แล้ว blink ลงมาก่อนครับ
remain.
For their homeland. Panda on
ถอยไป
For their homeland.
โอ้เลวานอได้นูแล้ววะ อุ้ย <laughs> เตะสวนเลยโอ้โหได้อยู่นะแต่ว่าตาย
Stay dead, you fool.
เราเกิดแบบนึงครับนาทีหนึ่ง
Legion Belfry.
มาตรงนี้มีวอร์ดครับคนออนฟาร์มอยู่ฝ่ายตรงข้ามเห็นครับเปิด ulti ปิดทางสะท้อนเซอร์ลงมา คนออสไลด์หนีไปก่อนครับเบอร์เซอร์เกอร์ แล้วแพนด้าซื้อเกิดมาแล้วครับ ซื้อเกิดวาร์ปล่างคนออสตายไปแล้ว เอ้ยมางัดทีหนึ่งสตันขอละกันโอ้โห
เด็กๆไป
ได้ปะไม่ได้เพื่อนได้ บวชยอมแพ้แล้ว มิเซกำลังแก้วอร์ดครับเจอ electric slow ไว้ก่อนนะครับ แล้ว stun โอ้โหโดนแพนด้าด้วยโดนเซกอีกทีหนึ่งวิเล บิงมาเตะ29ไปแล้ว
Stay dead, you fool.
อีกตัวได้ไหมจะได้ 30กลมๆ ยอมแล้วมั้งตอนนี้สกอร์นำเป็น47-57ละ ตัวเกมยังแบบว่าดูเสียเปรียบอยู่เลยนะครับตอนนี้ แพนด้ากดไป29ตัวแล้ว ไม่เล่นแล้วมั้งไม่ออกมาเล่นแล้วมั้ง
A Legion haunted mansion has been destroyed.
เว้ย เดโวดึงแล้วบิงอ่ะ
A Legion haunted mansion has been destroyed.
สะท้อน โอ้โห เจอต้นไม้อันติปิดทางอีก แม่งโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยอุ้ยอยู่ติดกันเด้ง2มาเซอร์ สตาร์ทมาครับโอ้โหแล้วพายุเดโวดึงเข้าป้อม แล้วโอ้โหโดนเดโวดึงอีก แม่ซื้อเกิดมาต่อครับ หลังมา ตะแดงตะแดงอีกแล้วตายเยียงที่โอ้โหเจอเซอร์เสียบ มากดเฮดเอ้ยลุนเฮด มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> วิเลว่ะวิเล วิสเลทุบเลยแล้วกัน คุณน็อตปล่อยให้ครับแล้ว30พอดีรี skill ต่อครับแล้วทุบเดโวโอ้โหเพื่อนมายุให้โอเค แล้วยังไงครับงัดมาซัน เซอร์มันมี hard มันแข็งแต่เจอเตะขี้เข้าไปจุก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 โอ้โหไม่ไหว คุณน็อตเอา โอ้โหสะท้อน คุณน็อตออกขี้เหมือนกันนะครับตีสะท้อนแตก
Only ghosts
ไปเราตายหมดแล้ว
remain.
เลยอีกทางหนึ่งครับโอเคเราเกิดแป๊บนึง มาเกิดมาแล้วครับ ว่าไปกลาง อีกทางเดียว กดเฮดวิ่งมา เซอร์โดนแล้วครับ ปาบซัน งัดมา เตะไปก่อนครับเตะโอ้โหขี้สองดอกตายเดแล้ววิสเล อีกทีเดียวได้ไม่ได้ได้ไม่ได้จุกป่า จุกป่าเราวิเล
A gruesome twosome.
3-2ไปแล้ว
Stay dead, you fool.
เหลือเดโวตัวเดียวครับ เอาป้อมเลยดีกว่า
Watch how our master moves. Big guy coming through.
อุ้ยโดนเดโวดึง งัดมา ซัน แล้วเตะไปครับแล้วทุบเลย ลาก่อนเอา33อ้าวคอนเลยครับ MVP ขึ้นแค่2คน จบไป33 คิวโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
A Legion haunted mansion has been